โดนๆพอกันเทียนนะจ้าขออนุญาตทำจอกันนิดนึง ปะ มาส้นตำ อย่าดราม่าเลยจ้าฉลองเลยเธอโดนๆพอกันเทีย
อยากกินอีหยังกะฟ้าวกิน จักหน้อยเขาหามไปเผาละสิว่าบ่ได้กินเด้บ้านบ่ได้จนดอก แต่ว่าบ่มีเงินซื่อๆมีซ้ำนี้ก็กินซ้ำนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องกองปลายสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้มาเฮียนหมูนะจ้าโอ้จะอีหยังเนาะวันนี้ มากับเยายกับหมูคนหนึ่งจ้ามื้อนี้มาเห็นแล้วกินตำบักหุ่ง หอยแครงจ้าคุณน่ะ
อย่างนี้ อ่ะ
กุ้งแช่น้ำปลาหมูย่างอู้หลายแนวจ้ามามาอุ่นอัวกับลูกความมาจ้ามากินน้ำกันเลยจ้า
กุ้งค่ะ
ข้าวมันไก่จ้านี่เฮ็ดมาเองมื้อนี้
มันเป็นแนวเป็นแต่แซ่บ
จ้ามามา กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ อู้นั่งเลยไอ้ายนั่งเลยเจ้า กลัวไฟกลัวมันเด้อวันนี้ อืม
โอ้ย อืม โจกมันไปโหลดตำบักหุ่ง พี่เป็นไง
อืม
แต่แซ่บ
กินหลายคนจังแสบจ้ะกินผู้เดียวบ่แสบยุงย้างกัน
อืม
อืม ก็กินมัน
อยู่อหย่าง
หัวใจเท่า
บอล่อง
หัวใจเท่าฝรั่ง หวานว่าหวานแบบจืด อืม ไข่ต้มก็มีค่ะ เฮ้ยฝนตกจ้ามันเนี่ยบรรยากาศดีครับ อืม อืมน้ำใหม่กระล่ำจิ๊ดๆอยู่ หวานเลย ผู้ชายกินอยู่กลุ่มนั่นจ้ะฟังหนึ่งข้าวมันไก่
แบบผู้ยาง
ตะอีวันอีส้มตำจะทำอย่างเพชรนะ
กุ้งจ้า
อืม
อ๋อ อืม
ไม่กินอย่างมันหลายแนว อืม กินน้ำมูนะจ๊ะกินยาสุภาพนิดนึงถ้าดิกิน ส่วนรวดมาได้เลย มันต้องมีจานเนี่ย เดี๋ยวโมสิกินเดือด ใช้มือได้ไหม มือได้ อืมใส่มือหลด หมุนบ้านนะจ๊ะ
ข้าวเหนียวจ้ำเข้าไปจ้ะ
เอ้ยลืมกินข้าวเหนียวคนอะไรเนี่ยหลาย
อืม อืม
จนลืม แต่มาหุ้งพ่อกินมันนอกเลย หอย มันไม่เลือด เพื่อนเขาไม่กินดิบ กำลังพอดีแต่ว่าเลือดว่าไม่ เออปวดขาแล้ว แต่ว่าบอกโม่กันเลยเด้อ
แซ่บ กินจนเบาๆเลย
ถุงว่างหลาย
อ่ะ ไม่เป็นไร อ๋อไม่เปล่าอ่ะ อืม
น้ำไม่สม
ครับ
อันชิ้นอร่อยแล้วเนาะ อืมแต่มันก็จะขายนี่คือว่าชิ้นนี้ก่อนนะ ฉันอยากมันสมฉันไม่ว่าเกลือ ถุงละสี่สิบ อืมมาเลเซียจ้ะจริง
เป็นไอ้นั่นว่าหน่อไม้ต้มใช่ไหม
เจ็ดสิบแปดสิบบาท
หน่อไม้ต้ม
ทุกไปกินข้าวอยู่มาเลได้ก่อนเนี่ย เป็นหน่อไม้ต้ม
อืม
เดี๋ยวไปมาเลยจ้ะอยากกินยังก็เฮ็ดกินเอง ต้องแซ่บซื้อเขาจะแซ่บเพื่อกันให้เราเสียเงิน อืม ซื้อเองมันก็จะได้กินหลายกว่าแม่จ้ะเฮ็ดกินเองมันได้กินหลายกว่า ซื้อเขาเจ้ามันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันได้หน่อยมันบ่พอกินมันจะกรอบ แซ่บแซ่บ คนตัวจะจามเลย
สามหนุ่มสามมุม
อืม
ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษตีกัน
อ๋อ
คนหนึ่งจีนคนหนึ่งภาษาอังกฤษ
อุ้ย
กินหลายคนกับแซ่บ หยาดกันกินจังหน่อย
จุบจับจุบจับ
อืม
แล้วเสียงปากเสียงนิดหน่อย อืม อืม
บางช็อตก็ลืม บางช็อตก็ลืมว่าถ่ายคลิปอยู่
อืม
อืม
ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยมา
ไปจบ
จำน้ำปลาแดกก็จ้า
เริ่มซ่าแล้วจ้ะ บ้านพักกันหิวไข่ น่าจะกินจุบจับจุบจับ
อืม
กันจะเริ่มซ่าแล้ว ไอ้นั่นก็ว่าอันนี้แหละมันมันแซ่บอยู่ น่าจะเกลี้ยงกันกินจ้ะ มันกินมะปาก
ข้าวเช้าจ้ะสี่โมงเย็นแล้ว
อืม
อืม เอาเจ้าดินี่ตีมังแรง โอ้เสียตำหง
ต้องเผ็ดต้องแซ่บ
หมดแล้วตอนนี้ เออโดนๆพอกันเทียนแล้วจ้าขออนุญาตตำจอกกันนิดนึงปะมาส้นตำเดี๋ยวดามาแล้วจ้าฉลองเลยเธอโดนๆพอกันเทีย พากันเดิมนิ่งแล้วจ้า
ไปสบายที่เหรอ
พากันเดิมนิ่งแล้วเรือกุ้งแซ่ด้วย
You want some more right here ปะ
กุ้งแซ่น้ำปลาจะพากันกินต่อกินมาอยู่ดอกจ้าแต่ว่าสิพากันปิดคลิปก่อนอนหัวอนระเวงวุ่นวายลูกขออนุญาตลาก่อนนะจ้าทั้งสามสาวเดี๋ยวมื้อหลังจะพามากินไหมที่บ้านสาวๆมากินไหมจ้าสวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ